วันนี้เราเริ่มต้นเรื่องราวเกี่ยวกับ UA ที่ชื่อว่า Dogman Field Searcher หรือชื่อไทยว่าการผ่าตัดที่ล้มเหลวของ Dogman เป็น UA สยองขวัญอีกเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียว มันถูกสร้างขึ้นโดยคุณไทเนียเล็กบนทวิตเตอร์และถูกอัปโหลดลง YouTube โดย Polygon เป็นเรื่องราวในโลกคู่ขนาน ที่การผ่าตัดของ Dogman นั้น ไม่ได้ประสบผลสำเร็จและผลลัพธ์ออกมาแตกต่างจากต้นฉบับ โดยต้นฉบับนั้นเป็นการ์ตูนสำหรับเด็กสัญชาติอเมริกันที่ถูกสร้างขึ้นในปี 2025 เป็นเรื่องราวของไนท์และแกร็กคู่หูตำรวจและสุนัขที่ทั้งสองคนทำงานร่วมกัน พวกเขาทั้งสองคนจะกลายเป็นคู่หูที่แข็งแกร่ง แล้วตัวร้ายหลักภายในเรื่อง จึงได้วางกับดักให้ทั้งคู่ ต้องพยายามปลดชนวนระเบิด ซึ่งมันไม่สำเร็จและทำให้พวกเขาต้องถูกส่งเข้าโรงพยาบาล ที่นั่นพยาบาลได้บอกว่าหัวของไนท์ได้รับความเสียหายจนไม่สามารถใช้งานได้ ซึ่งต้องถูกตัดออก แต่ร่างกายของเขาไม่เป็นไร ในขณะที่ร่างกายของแกร็กที่เป็นสุนัขก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก แต่ส่วนหัวของเขานั้นกลับไม่เป็นไร ดังนั้นพยาบาลจึงเกิดไอเดีย วางแผนที่จะรวมทั้งสองคนเข้าด้วยกัน จนกลายออกมาเป็นสุดยอดตำรวจฮีโร่ครึ่งสุนัขครึ่งมนุษย์ที่เรารู้จักกันในชื่อ Dogman แต่ UA นี้จะเกิดขึ้นในไทม์ไลน์ที่เรื่องราวมันไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด เรื่องราวเริ่มต้นมาที่เราจะได้พบกับ Dogman นอนพักฟื้นอยู่บนเตียงหลังผ่าตัดเสร็จในค่ำคืนอันหนาวเหน็บที่โรงพยาบาล จนกระทั่งเขาได้ลืมตาตื่นขึ้นมา ในขณะเดียวกันเจนนี่พยาบาลที่กำลังเดินมาตามห้องโถงพลางดูแผนประวัติคนไข้ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าสถานะของไนท์อยู่ในช่วงที่ค่อนข้างวิกฤตเลยทีเดียว เขาถูกตัดศีรษะออกมา โดยใช้ศีรษะของแกร็กที่ซึ่งเป็นสุนัขมาเป็นส่วนประกอบ ถ้าในหนังเราจะเห็นได้ว่าไนท์ที่เป็นตำรวจจะมี character ที่ค่อนข้างประมาทและหุนหันพลันแล่น เมื่อเทียบกับแกร็กที่ซึ่งเป็นสุนัขที่มีความฉลาดมาก นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่ง ซึ่งทำให้พยาบาลทั้งสองคนเลือกที่จะทำแบบนั้น และเขาควรที่จะเป็นวีรบุรุษ แต่ในกรณีนี้มันกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง ในที่สุดพยาบาลเจนนี่ก็เดินมาที่ห้องของ Dogman แล้วก็ได้รู้สึกประหลาดใจเมื่อเธอไม่เห็น Dogman อยู่ที่ไหนเลย เธอเลยหลุดพูดออกไปว่าร่างกายของเขาหายไปไหน ทันใดนั้น Dogman ที่แอบลุกขึ้นมาอย่างเงียบๆก็ได้ปรากฏตัวขึ้นข้างๆร่างกายของเธอ จากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่หมอและหัวหน้าตำรวจ เราจะได้รู้ว่า Dogman หมดสติไปแล้ว2 สัปดาห์ เพื่อให้ร่างกายนั้นได้ฟื้นตัวที่หมดสติไปนานขนาดนั้น อาจจะเป็นเพราะทั้งสองคนได้รับแรงระเบิด และต้องทำการผ่าตัดเปลี่ยนศีรษะ หัวหน้าตำรวจดูเหมือนจะเป็นห่วงพวกเขาทั้งคู่ และอยากที่จะเข้าไปดูอาการของพวกเขา ขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินมาถึงห้อง พวกเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากห้องของ Dogman และในฉากต่อมาเขาก็ได้พบกับ Dogman ที่กำลังกัดกินและข่วนใบหน้าของพยาบาลสาวครั้งแล้วครั้งเล่าจนใบหน้าของเธอเละจนแทบจะจำไม่ได้ ในตอนนี้ผมไม่สามารถบอกได้ว่าเขาตั้งใจที่จะทำอย่างนั้นหรือไม่ มันอาจจะเกิดจากความเครียดและความวิตกกังวล หรืออาจจะเพราะความสับสน แล้วอาจจะพลาดพลั้งทำร้ายเธอ เพราะเขาไม่คุ้นเคยกับร่างกายใหม่ของเขา เพราะยังไงเขาก็มีสัญชาตญาณของสัตว์อยู่แล้ว เป็นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อเขาได้เห็นหัวหน้าตำรวจและหมอเดินเข้ามาในห้อง เขาจึงตัดสินใจกระโดดหนีออกหน้าต่างไปในความมืด เขาได้วิ่งผ่านกล้องของนักข่าวที่กำลังทำข่าวเกี่ยวกับตำรวจทั้งสองนายที่โดนระเบิด และดูเหมือนภาพจากกล้องของนักข่าว จะได้บันทึกภาพของเขาที่ดูน่าหวาดกลัวไว้ได้ ในฉากนี้ถ้าเป็นเวอร์ชันแอนิเมชันต้นฉบับ ด็อกแมนจะกระโดดออกมาจากประตู และมาเผชิญหน้ากับนักข่าวอย่างสง่าผ่าเผย โอ้พระเจ้า นั่นมันตัวอะไรกันเนี่ย นั่นมันคนหรือหมา มันคือสัตว์ประหลาด ในภาพเราจะเห็นเพตีดูเหมือนจะสบถคำพวกนั้นออกมาในขณะที่ดูทีวีไปด้วย แล้วในฉากต่อมาจะทำให้เราได้เห็นความรู้สึกของด็อกแมนที่เขาพยายามที่จะหลบสายตาของผู้คนโดยความกลัว และพยายามหาสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเขา พร้อมทั้งมองหาสถานที่ที่คุ้นเคยและปลอดภัย นั่นคือบ้านของเจ้าหน้าที่ไหน เราจะได้พบกับแฟนสาวของเขาอยู่ในบ้าน แล้วดูเหมือนเธอกำลังจะขนของออกจากบ้าน จากรูปรอบๆตัวเธอเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเธอนั้นได้เก็บของเตรียมไว้บางส่วนแล้ว ในฉากนี้ในเวอร์ชันแอนิเมชันเธอก็ทำแบบเดียวกัน โดยบอกเจ้าของบ้านว่าเธอจะไม่รอ และในตอนนี้ด็อกแมนก็ได้แอบมองดูอลิสแฟนสาวของไนท์ในพุ่มไม้ข้างๆ และดูเหมือนเธอจะไม่รู้สึกตัวเลยด้วยซ้ำ เธอกำลังวุ่นอยู่กับโทรศัพท์ของเธอ ผมเดาว่าเธออาจจะกำลังพยายามเรียกแท็กซี่หรืออะไรทำนองนั้นอยู่ก็เป็นได้ และเหมือนเธอจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ถ้าเราย้อนกลับไปสังเกตที่ภาพนี้ มันจะมีรูปภาพครอบครัวอยู่ 3 คน ซึ่งทั้ง 3 คนก็ดูเหมือนจะมีความสุขมาก และผมคิดว่าด็อกแมนเขาคงจะรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่กับเธอ เขาจึงโผล่ออกมาจากพุ่มไม้และเรียกเธอ และเมื่อเธอหันกลับไป เธอก็พบกับความจริงที่ว่าไม่มีไนท์กับเกรกอยู่ตรงนั้น แต่เธอกลับได้เห็นสัตว์ประหลาดที่น่าขนลุก และด้วยความหวาดกลัวทำให้เธอวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน และปิดประตูบ้านเอาไว้ เพื่อไม่ให้มันตามเข้ามาได้ ในระหว่างนั้น เธอก็พลางบอกกับตัวเองในใจว่า วิ่งเข้าเร็วๆสิอลิส วิ่งสิอลิสวิ่ง และเธอก็ได้แอบเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า พร้อมกับน้ำตาที่ไหลลงมาอาบใบหน้าโดยความหวาดกลัว ดูเหมือนด็อกแมนจะไม่เข้าใจว่าทำไมอลิสถึงกลัวเขามากขนาดนั้น เขาจึงยื่นมือไปหาเธอ แต่เธอกลับแทงมือเขาโดยมีดทำครัวขนาดใหญ่ เขาร้องออกมาโดยความเจ็บปวด ในขณะเดียวกัน เขาก็ตระหนักได้ว่า คนที่อยู่ตรงหน้าของเขานั้นแท้จริงแล้วไม่ใช่อลิส แต่เป็นปีศาจร้ายที่มีกลิ่นเหมือนกับเธอ เพราะอลิสไม่มีทางทำกับเขาแบบนั้นแน่ เขาจึงได้กระโดดเข้าไปทำร้ายปีศาจตรงหน้าที่ปลอมตัวเป็นอลิสจนเธอเลือดท่วมตัวนอนกองอยู่บนพื้น ถึงแม้เธอจะกรีดร้องมากแค่ไหนก็ตาม มันก็ไม่ยอมหยุด และหญิงสาวผู้น่าสงสารที่ชื่อว่าอลิสนั้น เธอไม่รู้เลยว่าชายที่เธอเคยรักจะกลายมาเป็นปีศาจและมองเธอว่าเป็นปีศาจด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นดูเหมือนว่าตำรวจจะมาถึงบ้านและจับกุมเขาไว้ได้ เราจะได้พบกับด็อกแมนกำลังร้องไห้อยู่บนเหนือร่างของอลิส เขาดูอ่อนแอมากขยับตัวไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว เพราะเขาน่าจะเสียเลือดไปเยอะมากจากเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา ดูเหมือนสีหน้าของเขา เราสามารถรับรู้ได้เลยว่า เขารู้สึกแย่มากในตอนนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายมากที่เขาจะถูกยิงยาสลบและถูกจับในที่สุด วันต่อมาเราจะได้เห็นกับนายกเทศมนตรีที่ปรากฏตัวขึ้น และเขาก็โกรธมากหลังจากทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากหนังสือพิมพ์ แล้วเขาก็ถามหาตัวการอย่างด็อกแมนว่าอยู่ที่ไหน ดูเหมือนเขาจะมาได้จังหวะพอดี ที่จะได้ยินหมออธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับด็อกแมน เขาอธิบายเรื่องราวความเป็นมาของด็อกแมน โดยเริ่มอธิบายว่าพวกเขานั้นสภาพย่ำแย่และอ่อนแอแค่ไหน หลังจากรอดชีวิตจากการระเบิด จากนั้นเขาก็ได้เปิดเผยว่าเขาเอาหัวของเกรกไปประกอบเข้ากับร่างกายของไนท์โดยคิดว่ามันจะทำให้เขากลายเป็นเหมือนกับด็อกแมน สินทรัพย์ของตำรวจที่สามารถควบคุมได้ เหมือนกับในซีรีส์แอนิเมชันต้นฉบับ แต่ดูเหมือนว่าด็อกแมนในจักรวาลนี้จะมีความสมจริงมากกว่า เขาตื่นมาด้วยความสับสนและหวาดกลัวทำให้เกิด panic และทำร้ายคนอื่น มันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด เพราะหมอก็ไม่คิดว่าด็อกแมนนั้นจะควบคุมตัวเองไม่ได้ถึงขนาดนี้ หลังจากที่เขานั้นได้สติตื่นขึ้นมา และนี่มันเป็นสิ่งที่ทำให้หัวหน้าตำรวจโกรธมากจากความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้น เพราะมันได้พรากชีวิตของผู้คนและบุคลากรที่สำคัญ และสร้างความตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก ยังตะคอกหมอกลับไปด้วยอีกว่า แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าด็อกแมนจะไม่ทำร้ายใครอีก ในอีกฟากหนึ่งของเมืองตัดภาพมาที่เพนตี เขาดูไม่ค่อยดีนัก และดูเหมือนว่าเขาจะนอนไม่หลับมาทั้งคืน เราจะสังเกตเห็นภาพวาดบนกระดานไวท์บอร์ดข้างหลัง ที่เป็นภาพของไนท์และเกรกสิ่งที่ทำให้มันนอนไม่หลับทั้งคืน ต้องเกี่ยวข้องกับด็อกแมนอย่างแน่นอน แล้วเขาก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่หลบซ่อนอีกต่อไป เพราะเมื่อด็อกแมนรู้ว่าเขาเป็นคนวางระเบิด เขาจะต้องตามมาล้างแค้นอย่างแน่นอน แล้วเพตตี้ก็ไม่อยากที่จะอยู่ในสภาพเดียวกันกับอลิส ดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะโคลนนิ่งตัวเองขึ้นมา เพื่อที่เขาจะได้บูชายัญร่างโคลนของเขาให้กับด็อกแมน แล้วจากนั้นเขาจะได้ใช้ชีวิตต่อไปได้โดยปราศจากความกลัว หลังจากนั้นเราจะได้เห็นเขาเริ่มทำการค้นคว้าเพื่อหาสิ่งที่เขาต้องการในโลกออนไลน์ แต่เขาก็กลับเจอมันอย่างน่าประหลาด นั่นก็คือเครื่องโคลนนิ่งนั่นเอง เขาสั่งมาแล้วดูเหมือนว่าเครื่องจะมาถึงค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว เขาเริ่มทำการโคลนนิ่งตัวเอง แต่ดูเหมือนผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปตามที่เขาคาดหวังไว้ โคลนนิ่งที่ออกมา มันดูเหมือนเขาในวัยเด็กเสียมากกว่าที่จะเป็นร่างเขาในปัจจุบัน แล้วในฉากนี้ก็จะไปตรงกันกับในเวอร์ชันแอนิเมชันต้นฉบับ เจ้าแมวน้อยคิดว่าเพตตี้เป็นพ่อของเขา แล้วถ้าเรื่องนี้เล่นแง่มุมเหมือนกันกับต้นฉบับแล้วล่ะก็ สิ่งนี้มันคงจะกระทบกับจิตใจของเพตตี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว เพราะเขาได้ถูกพ่อทิ้งมาตั้งแต่เด็ก และใช้ชีวิตมาอย่างยากลำบาก บางคนในบางทฤษฎีก็บอกว่าสาเหตุหลักที่ทำให้เขากลายเป็นวายร้ายก็เพราะว่าถูกพ่อทิ้งนี่แหละ ดังนั้นมันจึงค่อนข้างน่าสนใจที่จะได้เห็นว่าร่างโคลนนิ่งตัวน้อยนี้จะมีบทบาทยังไงในจักรวาล AU ที่มืดมนนี้ ในขณะเดียวกันหลังจากที่ได้สอบสวนแล้ว หมอก็ถูกจับเข้าคุกจากผลกระทบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะได้เห็นว่าเจนนี่พยาบาลสาวรอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น แต่ใบหน้าของเธอดูเหมือนจะเสียโฉมไปตลอดกาล และสุดท้ายเราจะได้เห็นว่านายกรัฐมนตรีสั่งห้ามเปิดเผยเรื่องทั้งหมดนี้ต่อสาธารณชน หลังจากนั้นหัวหน้าก็ได้สั่งทารุณฆาตด็อกแมนและให้มันหลับไปตลอดกาล แต่เหมือนว่าเหล่านักวิทยาศาสตร์จะเพิกเฉยต่อคำสั่งนั้น เพราะเขารู้สึกว่าพวกเขาน่าจะสามารถควบคุมด็อกแมนได้ แล้วพวกเขาก็จะค้นพบความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ได้อีกมากมาย แล้วดูเหมือนชะตากรรมของด็อกแมนจะไม่มีใครทราบว่าเขานั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ และผู้ที่รู้ข้อมูลก็เป็นเพียงแค่นักวิทยาศาสตร์กลุ่มเล็กๆเท่านั้น ที่แอบเก็บเขาเอาไว้ และเมื่อด็อกแมนตื่นขึ้นมา เขาจะถูกนำไปทดลองอย่างโหดร้ายมากมายหลายอย่าง ทั้งถูกช็อตไฟฟ้า ถูกควักลูกตา และอีกหลายอย่างที่น่าสยดสยอง จนไม่สามารถบรรยายได้ วิธีการเหล่านั้นมันคล้ายกับการทรมานเสียมากกว่า และเนื่องจากเกรดเป็นสุนัขที่ฉลาด เขาจึงเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้ค่อนข้างไว แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มมีความวิตกกังวลกับทุกๆอย่าง โดยเฉพาะมนุษย์ ดังนั้นในตอนนี้สิ่งที่เขาทำได้ก็คือการลูบหัวตัวเอง เพราะมือที่เขาใช้เคยเป็นของไนท์และนั่นเป็นมือเดียวที่สามารถไว้ใจได้ในตอนนี้ เรื่องราวในตอนจบนั้นมันค่อนข้างที่จะเศร้าเลยทีเดียว จะถือว่าเป็นตอนจบ bad end เลยก็ว่าได้ แล้วเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าด็อกแมนจะถูกทรมานอีกนานขนาดไหน หรืออาจจะตลอดไปเลยก็ได้ ชะตากรรมของเขาหลังจากนี้นั้นดูมืดมนเลยทีเดียว และในตอนสุดท้ายของคลิปเราจะได้พบกับเกกและเฮโรเป็นผู้สร้างจักรวาลโลกคู่ขนานนี้ขึ้นมา แต่แทนที่พวกเขาจะสร้างอะไรที่มันเป็นสำหรับเด็ก แต่พวกเขากลับเลือกที่จะสร้างอะไรที่มันดูดิบเถื่อนขึ้นมาแทน แล้วเมวินก็ได้โผล่มาและพูดถึงเรื่องที่ว่าตัวละครหลายตัวนั้นได้มีชีวิตขึ้นมาแล้ว และไม่มีเหตุผลอะไรที่ด็อกแมนที่พวกเขาสร้างขึ้น มันจะไม่มีชีวิต และก็จบ UA นี้ไปด้วยอารมณ์ที่ค่อนข้างมืดมน